โหคือไม่คิดกันเลยครับเราจริงๆเราก็ไม่รู้ด้วยว่า แฟนๆที่ดูอะครับจะ รับเขาเรียกว่าเวลาดูแล้วจะได้อรรถรสอะไรบ้างจะรู้สึกชอบหรือเปล่าหรือว่าไม่ชอบอะไรเงี้ยเพราะว่า หนังภาพยนตร์บางคนก็สนุกบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าไม่สนุกอะไรเงี้ยครับใช่มันก็แล้วแต่ความชอบของคนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอผลตอบรับออกมาเราก็รู้สึกว่าเราภูมิใจมากๆเราดีใจมากๆแล้วก็เราก็คงจะต้อง วางแผนโปรโมทกันอีกยาวๆไปในช่วงเดือนนี้อะไรเงี้ยครับบางคนก็ส่งมาแบบเอ้ยเนี่ยรอบนี้เต็มเลยอะไรเงี้ยก็จะเหลือแถวหน้าสัก 2-3 แถวหน่อยก็ไม่มีใครว่าอยากจะไปแบบนั่งเงยหน้าดูเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมันก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่เรารู้สึกว่า เราก็ไม่ได้สัมผัสความรู้สึกแบบนี้มานานมากๆแล้วอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็ไปไหนก็มีคนแบบเรียกยักษ์ยักษ์อะไรเงี้ยครับ ครับอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็มีแฟนๆใหม่มากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับจริงๆก็เข้าใจในมุมมองของ คนที่อาจจะคอมเมนต์ในเรื่องนี้นะครับผมเพราะว่า ก็เข้าใจว่าบางครั้งในยุคสมัยก่อนภาพของ เรื่องของสรีระหรือว่ารูปร่างหรือผิวพรรณเนี่ยคนที่อยู่ในต่างจังหวัดหรือว่าทำงานในไร่ในสวนอาจจะมีแบบว่า แดดบ้างไหม้บ้างผิวดำผิวคล้ำบ้างอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะเป็นมุมมองของแต่ละคนอะไรเงี้ยดูว่าแบบเอ้ยทำไมมีลูกครึ่งในยุคสมัยนั้นแต่ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าลูกครึ่งไทยลูกครึ่งฝรั่งลูกครึ่งจีนลูกครึ่งแขกลูกครึ่งอะไรยุคสมัยนั้นจริงๆก็มีมานานมากๆแล้วอะไรเงี้ยครับมันไม่ใช่เรื่องผิดนะที่เขาจะคอมเมนต์อย่างนั้นผมเข้าใจเลยผมเข้าใจดีครับแฟนผมเป็นผีฮะ เป็นผีอะไรสักอย่างนะฮะแต่ว่าผมเป็นแมงสาบครับ ครับ
ไอเดียใครปีเนี้ย
รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เราเกลียดและกลัว เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นฮาโลวีนสำหรับเราเหมือนกันนะฮะพอใส่ไปผมก็ไปวิ่งอยู่บ้านพี่หมากแล้วก็ไปคานๆกิ้งๆเป็นแมงสาบไล่คนอื่นอะไรเงี้ยครับผมไม่รู้จะใส่อะไรดี ไม่อยากแต่งหน้าไง ก็เลยว่าแต่งชุดดีกว่าอะไรเงี้ย
ดีกับธี่หยดก้าวสู่ 300 ล้าน
โอ้ ใช่ครับขอบคุณครับดีใจมากดีใจมากครับเราก็ทั้งทีมนักแสดงแล้วก็ ทีมงานก็ไม่ได้คิดว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้ครับ ก็ดีใจที่แฟนๆแบบว่ารู้สึกสนุกมันแล้วก็หวาดเสียวก็กลัวไปกับภาพยนตร์เราด้วยครับ
ที่ตอนคุยกับพี่แป๊บพี่คุยตอนนั้นวางไว้ไหมว่าอยากจะได้แค่เท่าไหร่หรืออะไรเงี้ยตัวเลข
โหคือไม่คิดกันเลยครับเราจริงๆเรา ก็ไม่รู้ด้วยว่า แฟนๆที่ดูอะครับจะ รับเขาเรียกว่าเวลาดูแล้วจะได้อรรถรสอะไรบ้างจะรู้สึกชอบหรือเปล่าหรือว่าไม่ชอบอะไรเงี้ยเพราะว่า หนังภาพยนตร์บางคนก็สนุกบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าไม่สนุกอะไรเงี้ยครับใช่มันก็แล้วแต่ความชอบของคนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอผลตอบรับออกมาเราก็รู้สึกว่าเราภูมิใจมากๆเราดีใจมากๆแล้วก็เราก็คงจะต้อง วางแผนโปรโมทกันอีกยาวๆไปในช่วงเดือนนี้อะไรเงี้ยครับ
เสียงชื่นชมเรื่องบทบาทของเธอในเรื่องคือ
ครับ
มากระหึ่มมากว่าเอ้ยเป็นการ
ผม
challenge บทบาทที่แบบไม่เคยเห็นณเดชน์เป็นรูปแบบนี้มาก่อนเลย
ครับอาจจะเป็นเพราะว่าในเรื่องก็จะแบบ
ยิงผี
ยิงผีด้วยมีพูดแบบคำหยาบด้วยมีตะโกนโวยวายเป็นสายแบบว่าบู๊สาย fighter อะไรเงี้ยครับคนก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นเรา
ใส่ dark นิดนึง
look นี้อะไรเงี้ยครับผมก็แบบในละครก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอะเนาะพอมาหนังภาพยนตร์มันก็มีความ freedom มากขึ้นอะไรเงี้ย
ได้อ่าน feedback มาไหมครับว่าคนชมลุงยักษ์เยอะมากเหมือนกันไอพี่เออลุงยักษ์
<coughs> ลุงยักษ์ก็ดีใจครับดีใจครับจริงๆ ก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบครับผมแล้วก็แต่ว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่มันเดินไปด้วยกันระหว่างพี่น้องนะครับจริงๆแล้วก็ขาดไปคนใดคนหนึ่งไม่ได้
หลายคนบอกว่าอยากอยู่ในอ้อมกอด
นะฮะ
เอาก่อน
ของลุงยักษ์
ความ
เฮีย
ครับผม
อบอุ่น
ยักษ์อะไรเงี้ยอยากเป็น
เออ
ได้เลยครับ
family ด้วย
ครับ ได้เลยครับ
เออ
เออได้เลย
ถ้าไม่นำเสนอ
เดี๋ยวถอดเสื้อกอดให้ครับผม
เออหลายคนแซวกล้ามลุงยักษ์เยอะด้วยค่ะ
ครับหลายคนก็งงว่าถอดทำไมนะฮะ นะหลายๆคนว่าน้องชายสองคนก็ไม่ถอดนะครับผมแต่ลุงยักษ์คงอาจจะแบบเหม็นครับเหม็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรในฉากมันจะมีเรื่องให้แบบต้องถอดเสื้อจะมีกลิ่นแบบว่ากลิ่นสาบอะไรเงี้ยลุงยักษ์เป็นคน
เออ กลิ่น
sensitive ครับผมเรื่องถอดเสื้อมาปิดจมูกครับผม
อ่า
หลายคนชื่นชมเรื่องความรักในครอบครัวที่สามารถสื่อสารออกมาได้ดีมาก
ครับก็ ดีใจครับเพราะว่าผมเองก็น่าจะเข้าใจเรื่องพวกนี้เพราะเราก็เป็นคนที่เราดูแล ครอบครัวมาแล้วหมายถึงว่าคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่น้องในครอบครัวอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเข้าใจเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นการปกป้องดูแลคนในครอบครัวก็ผมว่ามันเข้าถึงง่ายสำหรับตัวผมอะไรเงี้ย
คิดว่าอะไรที่มันถูกจริตคนดูถึงแบบได้กระแสตอบรับดีขนาดนี้
อืม ผมว่าน่าจะเป็นหนังผีที่มันผสมความเป็นตะวันตกด้วยนะครับในความบู๊ล้างผลาญการสู้กันระหว่างผีที่เข้าสิงร่างมนุษย์แล้วก็มนุษย์คนหนึ่งที่ต้องการจะปกป้องชีวิตของน้องสาวตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับนะฮะคนก็รู้สึกว่าแบบมันอบอุ่นแล้วก็คนที่อ่านนิยายก็น่าจะเข้าใจดีว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับครอบครัว
อืม
อะไรเงี้ยครับแต่พอมาใน part ของหนังเราก็จะมีปรับให้มันรู้สึกสนุกมากขึ้นตื่นเต้นมากขึ้นมันมากขึ้นเท่านั้นเอง
พอมาถึง300 ล้านแล้วมีคุยกับทีมไหมครับว่าอยากจะ challenge ไปที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
500 ล้านเออ
500
จริงๆเรา ก็ได้คุยครับแต่ว่าเขาก็จะ ค่อยๆปล่อยไปเรื่อยๆครับก็เดี๋ยวดูว่าอนาคตจะเป็นยังไงครับผม
ให้มันออร์แกนิก
ใช่ครับใช่ๆนี่
เออเห็นกระแส
แล้วมีได้ไปบนอะไรไว้ไหมครับว่าถ้าถึง
เดี๋ยว
มี
เท่าไหร่อะไรณเดชน์ต้องทำอะไรไหมถอดเสื้อวิ่งอะไรอย่างเงี้ย
ทีมจะไปแก้บน
เออ
ยังไม่มีบนไหมครับยังไม่บนแต่ว่าถ้าแบบเหมือนกับคุยไว้ว่าถ้าได้เท่าไหร่ไม่รู้ครับจะไปไหว้ศาลหลักเมืองที่กาญจนบุรีครับ
อ๋อเพราะหลายคนบอกว่าเออเรื่องนี้นอกจากความน่ากลัวแล้วสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเฮียยักษ์
ซึ่งเราก็
ใช่ หลายคนก็จะบอกผมกร้าวใจมากเลยแบบว่า
เออ
ครับงานดีมากอะไรเงี้ยครับผม
เออ
แต่เห็นพี่คุยบอกว่าเหมือนจะเตรียมทำภาคสอง
เออใช่
ครับถ้าพี่คุยบอกก็พี่คุยบอกแล้วเหรอครับ
ได้ยิน
อ๋อได้
ได้ยินกระแสข่าวหลายคนเรียกร้องอยากให้มีภาคสอง
อ๋อเหรอฮะ เดี๋ยวรอ official ดีกว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ก็เราก็คุยกันแบบขำๆอะครับว่าแบบเอ้ยตอบรับดีขนาดนี้ทำภาค2เลยไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อันนี้ก็ต้องแล้วแต่ทางพี่คุณแป๊บกับทางช่อง3ด้วยครับผม
การที่ธี่หยดแบบว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โรงหนังคึกคักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างหนังไทย
หนังไทยมันซบเซามานาน
กลับมา
เออก็ดีนะครับดีใจมากๆเลยดีใจมากเพราะว่า เราบางคนก็ส่งมาแบบเอ้ยเนี่ย รอบนี้เต็มเลยอะไรเงี้ยก็จะเหลือแถวหน้าสัก 2-3 แถวหน่อยก็ไม่มีใครแบบว่าอยากจะไปแบบนั่งเงยหน้าดูเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมันก็เป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่เรารู้สึกว่า เราก็ไม่ได้สัมผัสความรู้สึกแบบนี้มานานมากๆแล้วอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็ไปไหนก็มีคนแบบเรียกยักษ์ยักษ์อะไรเงี้ยครับ ครับอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็มีแฟนๆใหม่มากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยครับครับ
ไปอุดรมาเป็นไงบ้าง feedback แฟนๆที่อุดร
คนเยอะมากครับคนมาแบบว่าร่วมสนุกด้วยหน้าเวทีด้วยอะไรเงี้ยเยอะมากๆเลยแต่ก็ถามนะครับว่าดูธี่หยดยังครับยังไม่ดูนะฮะครับ
มีโอกาสพาพี่ญาญ่าไปดูยังครับ
อยากไปดูหรือยัง
พี่ยาว่า
เคยคุยแล้วย่าบอกว่าไม่กล้าดูกลัว
อ๋อพี่ย่ากลัวผี
กลัวเพราะว่าแฟนผมกลัวผีจริงผมก็กลัวผีแต่ผมเป็นคนชอบหนังผีไง
เขาไม่ใช่สายหนังผี
เออ
แต่แฟนผมนี่ดูไม่ได้เดี๋ยว
ปิดหูปิดตา
ปิดโอ้งั้นก็อย่าดูเลย เขาปิดหูปิดตาด้วย
เลยยังเลยไม่
แต่มันเป็นผลงานแฟนนะเขา
คือยากเป็น
ฮะ
ก็ต้อง support หรือเปล่า
เออ
เขาแบบเขาเดี๋ยวรอ
อ๋อ
ให้เขาแบบตั้งสติตั้งตัวก่อน
เออ
นะ
คือยากเป็นกลัวผีจริงๆเหรอ
เออ
ฮะ
หรือว่าคิวไม่ได้
จะได้แบบนี้เรา
ชวนแล้วชวนไปดูยังไม่กล้าไป
จะได้ไป
อ๋อ
ขอเวลาหน่อยแต่ช่วงนี้ยุ่งมาก
คือเขาเป็นคนกลัวผีจริงๆเหรอณเดชน์พี่ยาก
มาน้องไม่ค่อยชอบแบบไม่ค่อยชอบอะไรที่แบบตกใจหรือเป็นแบบกระชากอารมณ์เลย jump scare อะไรเงี้ยเขาไม่ค่อยชอบ
แล้วได้ขายงานเขาว่ายังไงบ้างว่าไปดูเถอะไม่น่า
ไม่ขายให้เขาแบบว่าให้เขา
กลัวขนาด
ให้เขาเจอเอง
แบบว่า แบบว่าได้ดูอะไรเงี้ยแต่ถ้าเขาไปดูนะอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าดีใจ
แอบถามถึง ภาคสองอีกนิดนึงถ้าสมมติว่ามันจะทำจริงๆอะไรเงี้ยเรายินดีไหมณเดชน์อืม
ก็จริงๆแล้วดีครับแต่ว่าก็เดี๋ยวมาดูกันอีกว่าจะทำออกมาในแนวไหนอะไรเงี้ย ก็น่าสนใจครับถ้าสมมุติว่าจะมีโอกาสได้ทำภาค2อะไรเงี้ยผมว่าแฟนๆก็คงอยากรู้ว่าอีผีชุดดำเนี่ยมันจะตายเมื่อไหร่หรือมันจะตายยังไงใช่ไหมฮะผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนก็อยากจะเดินทางไปกับพวกเรานะครับ
มันยังมีเรื่องที่สามารถเอาไปเล่าต่อได้
ใช่ใช่เพราะว่า ถ้าใครดูแล้วก็คงจะทราบดีว่ามันยังไม่จบเพราะมันร้ายมากๆผีตัวนี้อะไรเงี้ย
เพราะหลายคนบอกเอ้ย
อ่ะผี
อีกหน่อยเออ
ไอ้เรื่อง อ่ะผี
เออ
นึงผีน่ารักผีฮาโลวีน
มีฮาโลวีน
เป็นยัง
ครับ
แข่งไม่รู้ฮาโลวีนหรือ
ไงคะ
ครับแฟนผมเป็นผีฮะเป็นผีอะไรสักอย่างนะฮะแต่ว่าผมเป็นแมงสาบครับ
วาเลนไทน์ อ่า
ไอเดียใครปีเนี้ย
ไอเดียนี้มาจากไหน
รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เราเกลียดและกลัว
อ่า
เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นฮาโลวีนสำหรับเราเหมือนกันนะฮะพอใส่ไปผมก็ไปวิ่งอยู่บ้านพี่หมากแล้วก็ไปคานๆกิ้งๆเป็นแมงสาบไล่คนอื่นอะไรเงี้ยครับ ครับ
แต่คนอื่นก็บอกว่าจัดเต็มของเราก็คือเต็มเหมือนกัน
ครับ ครับผมใช่ครับใช่
มันสับ
แต่งนานไหม
เออ
ผมสั่งมาจากต่างประเทศเลยนะ
อ๋อ
อันนี้จะตั้งใจ
ฮะสั่งออนไลน์ <laughs> ผมไม่รู้จะใส่อะไรดี
เออ
ไม่อยากแต่งหน้าไง
อ่า
อ๋อ
ก็เลยว่าแต่งชุดดีกว่าอะไรเงี้ย
อันนี้คือคิดเองเลยนะเด็ก
คิดเองครับคิดเอง
อ้าวแล้วมันมา match กับย่ายังไง
ไม่ match เลยครับไม่ match เลยครับ ไม่ match เลยฮะ
คือปกติทุกปีก็จะไปทิศทางเดียวกัน
ใช่ใช่ครับใช่ไม่คือผมมาถ่ายละครเสร็จแล้วก็ตอนแรกก็คิดว่าน่าเสร็จ4 ทุ่มอะไรเงี้ยแต่ว่าโชคดีวันนั้นก็ ไม่ใช่โชคดีหรอกแต่ว่าฝนตกก็เลยเลิกกองเร็วก็เลยแบบว่าเอาชุดนี้ละกันอะไรเงี้ยฮะก็เอาชุดแมงสาบมาใส่
เป็นปาร์ตี้ฮาโลวีนที่บ้านหมากคิมกัน
ครับ ใช่ครับ
Production ก็ใหญ่อยู่นะฮะ production ก็ใหญ่โตอยู่
สนุกดีนะ คนอื่นเต็มที่มาก
เหมือนสามคู่ออกไปคนละทิศคนละทางกันหมดเลย
ผมเป็นแบบสไตล์สิ้นคิดอะไรเงี้ย
ย่าแซว
ไม่รู้จะใส่อะไรแล้ว
เออน้องแซวไหมย่าแซว
แต่หมากคิมเขาก็จัดเต็ม
โอ้โหเขาแบบว่า
สวยงาม
หล่อแซ่บนะ
พี่หมากพี่เอ้ยพี่ป๊อกพี่กี้ก็หน้าเขียวกันมา
ครับ แต่ปีหน้ามีแล้วครับเราตั้งค่าหัวไว้แล้วครับว่าใครที่แบบว่าแต่งตัวเด็ดสุดก็จะมีการลงขันกันแล้วก็ใครโหวตกันว่าใครจะแบบว่าใช่จะ
โหวต
ได้รางวัลไปก็คนได้เป็นหมื่น
คิดหรือยัง
ฮะ
คิดหรือยัง
พอได้ยินอย่างนี้มีกำลังใจขึ้นมา รับรองปีหน้าผมไม่ยอมแน่
ได้ไอเดียแล้ว
คำว่าเด็ดนี่มันต้องเวอร์หรือแปลกหรือมันต้องยังไง
มันต้องทุกอย่างเลยครับพี่ ทั้งเวอร์ทั้งแปลกครับ
คือเราจะลงทุนเพื่อเงิน10,000
แน่นอนครับผม
แต่เราหาเงินได้เป็นแสนเป็นล้านเลยนะ
ครับผมเอาครับเงินเพื่อนครับเงินเพื่อนสำคัญสุดครับ
มันสะใจกว่า
เงินเพื่อนสำคัญสุด
ขออนุญาตถามอีกนิดนึงได้ไหมคะย้อนไปธี่หยดนิดนึงค่ะ
<coughs> ครับ ครับ
จากกระแสที่ในเน็ตก็มีการถกเถียงเรื่องแบบว่านักแสดงหล่อเกินคนต่างจังหวัดอะไรเงี้ยมุมมอง
อ๋อเหรอครับ อ๋อ
ตรงนี้อยากให้
อืม
พี่ณเดชน์แบบแสดงความคิดเห็นนิดนึง
จริงๆก็เข้าใจในมุมมองของ คนที่อาจจะคอมเมนต์ในเรื่องนี้นะครับผมเพราะว่า ก็เข้าใจว่าบางครั้งในยุคสมัยก่อนภาพของ เรื่องของสรีระหรือว่ารูปร่างหรือผิวพรรณเนี่ยคนที่อยู่ในต่างจังหวัดหรือว่าทำงานในไร่ในสวนอาจจะมีแบบว่า แดดบ้างไหม้บ้างผิวดำผิวคล้ำบ้างอะไรเงี้ยอันนี้ก็อาจจะเป็นมุมมองของแต่ละคนอะไรเงี้ยแต่ก็ ผมก็ว่า cast นี้ก็ถือว่าเป็น cast ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง การร่วมงานกับน้องๆทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของผมเพราะผมรู้สึกว่าผมได้ feel ความเป็นนักแสดงตอนที่ผมก้าวเข้ามาในวงการใหม่ๆพวกเขาทำให้ผมดึงกลับไปเป็นแบลลี่อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย
แต่บางกลุ่มก็มองว่า
ผม ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า มันเป็นแบบ ข้อขัดแย้งในการทำงาน
บางกลุ่มก็รู้สึกว่าแล้วคนต่างจังหวัดต้องหน้าตาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันก็มีคำถามกลับ
จริงๆมันก็มีเยอะนะแต่ว่าความเป็นลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะ ดูว่าแบบเอ้ยทำไมมีลูกครึ่งในยุคสมัยนั้นแต่ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าลูกครึ่งลูกครึ่งไทยลูกครึ่งฝรั่งลูกครึ่งจีนลูกครึ่งแขกลูกครึ่งอะไรยุคสมัยนั้นจริงๆก็มีมานานมากๆแล้วอะไรเงี้ยครับ นะก็ประมาณนั้น
แต่พื้นเพเราก็คนต่างจังหวัดเหมือนกันนะเนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องผิดนะที่เขาจะคอมเมนต์อย่างนั้นผมเข้าใจเลยผมเข้าใจดี
อ่ะสุดท้ายฝากถึงแฟนๆหน่อยแล้วกันค่ะที่สนับสนุนแล้วก็ใครที่ยังไม่ดูก็อยากให้ไปดูให้ถึง 500 ล้านเลย
ได้ ได้ครับจริงๆก็ อยากฝากทุกคนนะครับผมไปชมภาพยนตร์ธี่หยดกันนะครับผมตอนนี้ก็ถือว่าเป็น หนังผีที่เรียกว่าฉีกสไตล์จากหนังผีที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินหรือว่าเคยรับรู้มาหรือว่าเคยดูมานะครับก็เปิดโอกาสให้กับธี่หยดไปอยู่ในใจของทุกคนด้วยรับรองว่าจ่ายเงินค่าตั๋วไปไม่เสียดายแน่นอนครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ